สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ R ZIM Channel นะครับ ก็อยู่กับพี่ท๊อปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับชุด 59 บาทอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยชุด 59 บาทเนี่ยออกมาพร้อมกันเลย 2 ชุดนะครับ ชุดที่รีวิวไปชุดที่แล้วก็จะเป็นDarknet Dragon World นะครับ Abigail สายโมกองครับ แต่วันนี้เรามาถึงคิวของ Magic World นะครับ deck โรงเรียนจอมมารนะครับ Extra Deck นะครับ ในชุดรหัส KDEX22 นะครับ 1 กล่องเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมด 54 ใบ จัดเซตมาพร้อมเล่นเลยนะครับ ก็มี buddy มี flag ครบครัน แกะมาปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ บัดดี้ไฟนะครับ แถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่องนะครับ เป็น deck พร้อมเล่นนะฮะ ข้างกล่องก็จะมีการ์ด spoil แนะนำเข้ามานะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย แกะออกมาดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดู skill มาก่อนเลยนะครับ ว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพจาก Triple D นะครับ อยากจะเห็นสังเกตรหัสมุมด้านล่างซ้ายนะครับ จะมาจากภาค D นะครับ อันนี้ก็มาจากชุด DBT นะครับ 01 นะครับ เป็นชุดแรกเลยนะ เดี๋ยวแกะมาดูก่อน ว้าว การ์ดฟอยล์สวยงามนะครับ นี่ เป็นไง 54 ใบนะครับ พร้อมเล่นครบครัน ตัวการ์ดเนี่ยสวยงามนะครับ การ์ดมีความหนา มาที่ใบแรกนะครับ เป็นฟอยล์ ใบนี้ให้มาเป็น buddy เลยนะครับ คุณครูจอมมารเลือดร้อนนะครับ แอสโมไดนะครับ เผ่า 72 เสาหลัก Magic World เป็น monster size 1นะครับ เจ้าแอสโมไดนี่ก็มีหลายร่างมากนะ ตัวแรกเนี่ยน่าจะให้มา 5 ใบแหละครับ 1 2 3 4 รวมตัวนี้ก็จะเป็น 5 ใบนะ skill ของเขานะครับ มาดูที่ skill กันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้ call cost ในการจ่ายนะครับ จ่าย 2 gauge นะครับ call cost นี่ก็คือค่าที่เราจะใช้งานการ์ดใบนี้นะครับ จะลงการ์ดใบนี้บนสนามได้จะต้องจ่าย call cost ที่เทคเขาระบุนะครับ จ่าย 2 gauge และนำ monster 72 เสาหลัก 1 ใบ ในสนามเรากลับขึ้นมือนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster 1 ใบในสนามคู่แข่ง จากนั้นหากเรามี 72 เสาหลักใบอื่นในสนามนะครับ 3 ใบหรือมากกว่า ทำลายการ์ด 1 ใบในสนามคู่แข่งนะครับ โอ้โห ก็คือลงมาปุ๊บก็ทำลาย 1 ใบนะครับ แล้วก็หากตรงตามเงื่อนไขอีกก็ทำลายอีก 1 ใบ แหมเน้นทำลายจังเลย Power 5,000 2 Critical พลังป้องกัน 1,000 นะครับ ใช้เป็น buddy ได้เลยนะครับ คุณครูคนนี้นะฮะ คุณครูในยุคโควิดนะครับ ก็ต้องสอนออนไลน์กันต่อไปนะครับผม ใบต่อมานะครับ ก็เป็น monster size 1แซกจอมโกหกนะครับ ดูสิ ลิ้นยาวขนาดนี้นี่ ถ้าจะโกหกเก่งนะเนี่ย monster size 1 power 4,000 นะครับ แล้วก็ โจมตี1 critical พลังป้องกัน 1,000 นะฮะ ตัวนี้เขามี skill True That Come from Light นะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากเรามีเผ่า 72 เสาหลักนะครับ ใบอื่น 2 ใบหรือมากกว่าในสนาม เราได้จั่วการ์ด 1 ใบนะครับ ใช้ความสามารถนี้ได้ 1 turn ต่อ 1 ครั้งนะครับ ให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 ว้าว การ์ดจั่วให้มา 4 ใบเลยนะครับ ดีมากเลยนะ การ์ดจั่วเนี่ยควรจะมีเยอะๆนะครับใน deck นะแต่ก็ต้องมีอย่างพอดีนะครับ จั่วเยอะไปก็ deck out ได้ง่ายๆ แต่ในยุคสมัยนี้เนี่ย เรื่อง deck out เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เพราะว่าเรามี Flag Lost World นะครับที่จะมาแก้ปัญหา ในการ deck out สำหรับหลายๆ deck นะครับ ใครที่ยังไม่มี Lost World ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยใน ชุดพร้อมเล่นนะครับ มี Flag Lost World แล้วก็พร้อมเล่นได้เลยนะครับ Lost World เล่นร่วมกับ deck ไหนก็สนุกนะครับ ยิ่งเล่นร่วมกับ deck 59 ต่างๆ ที่ออกมาเนี่ยก็ จัดง่ายเลยครับ มาใบต่อมานะครับ monster size 1นะครับ จอมทรยศอานัสนะครับ ตัวนี้นี่ พลังโจมตี 1,000 2 critical แล้วก็พลังป้องกัน 1,000 นะครับ มาดูที่ skill ของเขานะครับ เผ่า 72 เสาหลักอีกแล้วนะครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จนะครับ เราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือ หรือนำการ์ดนี้เข้า soul ของ monster ในสนามเรา นอกเหนือจาก จอมทรยศอานัสนะครับ ก็ เฮ้ย นี่ skill แบบนี้นี่หมายความว่ามันจะเป็นอมตะนะครับ ก็คือเมื่อมันถูกทำลายปุ๊บ เราก็สามารถจ่าย1 gauge เอามันกลับขึ้นมือได้นะครับ พอมันกลับขึ้นมือปุ๊บก็ มีของเล่นต่อนะหรือว่าจะเอาเติม soul ก็ได้นะครับ พอเติม soul เนี่ยไอตัวที่อยู่ช่องกลางเนี่ยก็จะโอ้ soul หนามากนะครับ ให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 โคตรเท่นะครับ ตัวนี้นี่แต่งตัวเป็นแบบ rocker Japan เลยนะฮะ จอมทรยศอานัทนะฮะถ้ามันยัด soul ใส่ตัวเองเนี่ย โอ้โหจะเก่งมากเลย ตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่อง เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จเนี่ยการถูกทำลายเนี่ยจะต้องถูกทำลายโดยการ ถูกอีกฝั่งโจมตีมา หรือว่าโดน skill ของฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่บอกว่าทำลายการ์ดนี้นะครับ แต่การที่สมมุตินะครับ สมมุติลงมันมาแล้วก็เอาอีกใบวางทับอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ oversize มันออกสนามอย่างเงี้ย จะไม่เรียกว่าถูกทำลายนะฮะ จะเป็นการนำลงช่อง drop นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ skill กันผิดนะครับ โอเค ใบต่อมาเลยนะครับ ใบต่อมานักล่าแห่งป่าปีศาจนะครับ เลราเยนะครับ เลราเย ตัวนี้นะครับ 72 เสาหลักเหมือนกันนะครับ Magic World Monster Size 1 พลังป้องกัน 5,000 2 critical แล้วก็พลังป้องกัน 2,000 นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงสนามในช่องกลางได้นะฮะ เป็น monster size 1นะฮะ skill <laughs> มีแค่นี้เหรอนี่ มันต้องเอาไป combo กับตัวไหนสักตัว เป็น monster size 1แต่ว่า power 5,000 2 critical เลย ถือว่าตีแรงนะครับ monster size 1ให้มา 4 ใบเลยนะครับ ใบนี้ ใครรู้ว่าใบนี้เขาให้มาทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะ ใบต่อมานะครับก็สถาปนิกแห่งโลกมานะครับ ซามิกินา ตัวนี้โอ้โห เป็นสถาปนิกเลยเนี่ยเขา ถืออุปกรณ์ถือยางอะไรด้วยนะฮะ ตัวนี้ call cost จ่าย1 gauge นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามค้นหาการ์ด Magic World ที่มี ความสามารถเซตนะครับ ไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดเรานำขึ้นมือจากนั้นก็สับกองนะครับ เอาไว้ใช้หาของเล่นนะครับ พลังโจมตี 5,000 1 critical แล้วก็พลังป้องกัน 1,000 นะครับ ให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 4 ใบตามมาตรฐานนะใบต่อมา ซ่อมเมอริเยมานนะครับ ซากันนะ ตัวนี้โอ้โห ไอหน้าวัวนะครับ เขาของเขานี่ยาวมากๆเลยนะ พลังป้องกัน 2,000 โจมตี 2 cri พลังโจมตี 4,000 นะครับ เป็น monster size 2 การ์ดเวทมนต์ Magic World ของเราทุกใบ cast cost เกรดลดลง 1 เกรด ไม่ติดเผ่าอะไรด้วยนะครับ การ์ดใบนี้ดีมากเลย สามารถนำมาใช้กับ Magic World ในยุคปัจจุบันได้เลยนะครับ ซึ่งในชุด SBT 03 นะครับ ที่พระเอกมิคาโดะยุกะเรานะครับ ไปเล่นการ์ด Magic World มาเนี่ย เราก็สามารถ ใส่ใบนี้ใน deck นั้นได้เลยนะครับ เอามาเสริมนะ ให้มาทั้งหมด 4 ใบ ต่อมานะครับ โอ้ อันนี้ชุดเก่าเลยนะครับ ชุด BT 02 นะครับ ไม่มีรหัสภาคข้างหน้าเลย แสดงว่าเป็นชุดแรกๆเลยนะครับ การ์ดเก่าหายากนะ กุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่ 1 นะครับ เคาน์เตอร์ นำการ์ด 2 ใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ไม่ติด once per turn ด้วยนะครับ ใช้ 4 ใบ 4 2 8 ได้ 8 gauge มาฟรีๆเลย โอ้โห ฟาร์ม gauge ได้ง่ายขนาดนี้นะครับ การ์ดเก่านะครับ รีกลับมา ถือว่าดีมากเลย ให้มา 4 ใบด้วยนะครับ เป็นไงล่ะ ของดีให้มา4ใบนะครับ ดีมากนะฮะ ดี ต่อมาเป็นเมื่อมีกุญแจเล่มที่1นะครับ ก็ต้องมีเล่มที่2 กุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่2นะฮะ เราได้รับพลังชีวิต1หน่วย หากเรามีกุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่1ในช่อง drop เราได้จั่วการ์ด1ใบนะครับ โอ้ ได้เลือดแล้วก็ได้จั่ว และอีกแล้วนะครับท่าน ไม่ติด once per turn เพราะฉะนั้นจั่วง่ายมากๆเลยนะ ถ้ามี4ใบก็จั่ว4ใบ เอามาเล่นร่วมกับ Lost World นี้ ง่ายเลยนะครับ ง่ายเลย เพราะว่าจั่วขนาดนี้นี่ การ์ด Lost World ก็ขึ้นมือได้ง่ายๆนะ ต่อมานะครับ เป็นเวทมนต์อีก1ใบ Magical Goodbye นะฮะ การ์ดใบนี้นี่เห็นค่อนข้างบ่อยนะ Magical Goodbye เคาน์เตอร์นำ monster 1ใบในสนามที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า กลับขึ้นมือเจ้าของนะครับ ตรงนี้นะครับ1ใบบนสนามก็อาจจะเป็น monster ของฝั่งเราก็ได้หรือฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ ใช้ในกรณีไหนถ้าเกิดใช้กับฝั่งเรานะในกรณีที่เรามี monster อยู่ช่องกลางและอีกฝั่งเนี่ยมี penetrate แล้วก็ลิงก์มานะครับ ถ้าลิงก์โจมตีมาแบบ10 cri เนี่ยโอ้โหเราตายอ่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ใบนี้นะครับทำให้ monster ของเราที่กำลังตกเป็นเป้าหมายโจมตี penetrate นะครับ เด้งกลับขึ้นมือเพื่อให้เป้าหาย พอเป้าหายปุ๊บเขาก็จะตีวืดนะครับ และเราก็จะไม่ได้รับ damage ของ penetrate 1 2 นะครับ ให้มาทั้งหมด 2 ใบ ใบต่อมา What's up man เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้กวนตีนนะครับ ชื่อมันอย่างนี้จริงๆ What's up เป็นยังไงบ้างนะฮะ Magic World ใบนี้นะครับ Cast Cost เวทมนต์จ่าย2 gauge เท่านั้นเองนะครับทำอะไรได้บ้างนะ call เผ่า 72 เสาหลักไม่เกิน 3 ใบในช่อง drop ที่มีไซส์2หรือต่ำกว่านะครับ ในสนามช่องที่แตกต่างกัน โดยจ่าย call cost เราไม่สามารถ call monster ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตายได้ จนจบ turn นะครับ เราสามารถร่าย What's up ได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 turn นะถือว่าเอาไว้ใช้ call ได้ดีมากเลยนะ call ไม่เกิน 3 ใบนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ 1 2 ให้มาทั้งหมด 2 ใบนะครับผม โอ้โห มันเท่มากเลย ต่อมานะครับ สุดยอด barrier แห่งโซโลมอน จะเป็นอะไรกับโซโลมอนเยอะแยะนักหนาเนี่ยเมื่อกี้ก็กุญแจนะครับ อันนี้สุดยอด barrier แห่งโซโลมอน จ่าย1 gauge นะครับ นี่การ์ดเซตนะครับ การ์ดความสามารถเซตนะครับ ที่มันจะมี monster ใบหนึ่งที่เพิ่งรีวิวไปนะครับที่สามารถเลือกเซตได้นะครับ Monster เผ่า 72 เสาหลักที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น 2 ทุกใบบนสนามเรา ไซส์ลดลง 1 นะครับ แล้วก็เราสามารถเซตสุดยอด barrier แห่งโซโลมอนบนสนามได้เพียง 1 ใบนะ โอ้ก็ลดลง 1 เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นไซส์1เนี่ยก็จะกลายเป็นไซส์0นะครับ 1 2 ให้มา 2 ใบนะครับสำหรับ ใบนี้ การ์ดเวทมนต์เยอะจังเลยนะนี่ก็เวทมนต์นะสมกับเป็น Magic World จริงๆนะ โล่แห่งโซโลมอนนะฮะ เมื่อกี้โล่อะไรเมื่อกี้ก็โล่อ๋อเมื่อกี้ barrier นะไม่ใช่โล่นะ ความหมายคล้ายๆกันนะ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับเคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตีนะครับหากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack นะ ไม่ใช่ link attack อีกแล้วนะ ถ้าหากว่าเขา link attack มานี่ก็ เข้านะฮะไม่สามารถสั่งป้องกันได้ เวทมนต์ใบต่อมา Magical Glue นะครับจ่าย1 gauge นะครับเลือกใช้ความสามารถ1อย่างนะครับ จากตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์นะครับ นำ item 1ใบบนสนามกลับขึ้นมือเจ้าของนะฮะ แล้วก็ rest หรือว่าจับนอนนะครับ จากที่มันตั้งโจมตีอยู่เราก็สั่ง rest จับนอนได้นะ จับนอน monster 1ใบในสนามคู่แข่งที่มีไซส์2นะครับ ที่มีไซส์2ก็คือต้องเป็นไซส์2เป๊ะๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไซส์2หรือต่ำกว่านะฮะ โอเคจะให้มาทั้งหมดกี่ใบ1ใบ2ใบนะครับ เท่ไหมล่ะ Good to go นะครับใบต่อมาใบนี้นะ Good to go เวทมนต์อีกแล้วนะมีเวทมนต์กี่ใบใครนับบ้าง เคาน์เตอร์นำ monster 1ใบบนสนามที่มีไซส์1หรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือเจ้าของนะฮะ และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย 1 2 ให้มา2ใบนะครับ เนี่ยเรียกได้ว่าปั๊มเลือดปั๊มจั่วกันรัวๆนะ Nice One นะครับจ่าย1 gauge เราจั่ว2ใบสามารถใช้ได้1 turn ต่อ1ครั้ง เนี่ยครับการ์ดจั่วอีก1ใบนะจ่ายแค่1 gauge เท่านั้นเองจ่าย1 gauge จั่ว2ครับการ์ดใบนี้ได้มา2ใบ คือถ้าจัดดีๆเนี่ยจัดเวทมนต์จั่วเยอะๆนี่คือ Magic World ถือเป็นอีก1 World นะครับที่สามารถจั่วได้ง่ายๆ สายฟาร์มนั่นแหละครับ กันร็อกเบเซนดอฟนะครับเป็น item นะครับอาวุธใบแรกนะครับ Power 2002 Critical นะครับ แล้วก็ Equip Cost จ่าย1 gauge นะครับ Skill Activity หรือ skill กดใช้นะครับก็ เราสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งนะครับ1หน่วย หากเราและคู่แข่งมี monster คนละ1ใบในสนามนะฮะ สร้างความเสียหายใส่พลังคู่แข่งเพิ่มอีก1หน่วย ก็ถ้าสมมุติว่าช่องกลางเขาแบบ ไม่ได้โล่งแล้วเราไม่สามารถเจาะได้ก็ rest เพื่อ เพื่อแบบสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้เลยนะฮะ1 2นะครับ2ใบนะฮะ ไอเทมอีกใบนะฮะ อีกชนิดหนึ่งได้มา2ใบก็คัมภีร์เวท เกเทียนะครับ คัมภีร์เวทเกเทีย Equip Cost นะครับค่าใช้งานก็คือจ่าย1 gauge เท่านั้นเองสามารถสั่งการ์ดนี้โจมตีได้ แม้เราจะมี monster ในช่องกลางตราบเท่าที่มีเผ่า72เสาหลักใบอื่นบนสนามเรา3ใบหรือมากกว่านะครับการ์ดนี้ได้รับ power 2,000 และ critical บวก1 power เขา 3,000 นะครับแล้วก็มี1 critical นะครับเป็นสมุดเวท และใบสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดเวทการ์ดไม้ตายครับเป็น monster ไม้ตายมีแค่2ใบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ทั้งหมด4กล่องนะครับ4ใบก็ต้องจัด2กล่องนะครับก็การันตีว่าได้การ์ดครบแบบละ4ใบแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เรามาดูความสามารถของเขาหน่อยดีกว่านะครับ แอดโมไดหลักสูตรเดียโบลิคันสปาร์ตานะฮะ เป็น monster ไม้ตายนะครับ power 6,000 2 critical และพลังป้องกัน 5,000 นะครับ call cost นะครับ ก็จ่าย2 gauge และนำ monster Magic World 1ใบหรือมากกว่าในสนามเราเข้าสู่ soul ของ monster นี้นะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ monster ทุกใบบนสนามคู่แข่ง กลับขึ้นมือนะครับและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง เท่ากับจำนวนการ์ดที่ถูกนำขึ้นมือแล้วก็มี soul guard ด้วย ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายเนี่ยแบบ มีแบบ monster เยอะๆเนี่ย มี3ใบก็สร้างความเสียหายแบบ3หน่วยเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถโจมตีต่อด้วยแล้วก็เราได้ soul guard ตามจำนวน monster ที่เราสามารถเลือกที่จะเอาเข้า soul ได้นะถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ turn หน้าเนี่ยพวกที่เป็นตรงนี้นะครับมุมบนซ้ายเนี่ยบอกว่า monster ไม้ตายเนี่ยคือไม่ต้องนำมันออกสนามนะครับมันจะอยู่ในสนามจนกว่ามันจะถูกโจมตีหรือว่าถูกใช้เอฟเฟกต์ทำลายนะฮะ ก็คล้ายๆกับ monster ธรรมดานั่นแหละครับแต่ว่าต้องลงตามเงื่อนไขที่เขาบอกแล้วก็สามารถลงได้ใน Final Phase นะครับ ใบสุดท้ายจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจาก Flag Magic World นะฮะก็เป็นการ์ดสำคัญนะครับที่จะทำให้เราสามารถใช้การ์ด Magic World ได้นะถ้าหากว่าไม่มี Flag เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ Magic World ได้เพราะความสามารถเขาบอกว่า สามารถใช้การ์ด Magic World และ Generic ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าโดนความสามารถคว่ำ Flag ลง แน่นอนว่า เราก็จะไม่สามารถใช้ Magic World ได้นะครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะ เอาไปบางใบก็เอาไปร่วมกับ การ์ดเขาเรียกว่าอะไรอะ การ์ดสายต่างๆของ Magic World ในปัจจุบันได้ แม้แต่การ์ดของโลกร้ายก็สามารถนำมาเล่นได้เช่นกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง R ZIM จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ท๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากต้องการสั่งซื้อก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ